ณ เชิงเขาแห่งหนึ่ง มีหินก้อนเล็กๆ ชื่อว่าหินน้อย ซึ่งวันหนึ่งได้เงยหน้าขึ้นมองภูเขาใหญ่ตระหง่านและพูดกับตัวเองว่า ฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาใหญ่ที่สง่างามแบบนั้น หินน้อยเริ่มต้นด้วยการกลิ้งตัวขึ้นไปบนเนินเขา แต่เนินสูงชันเกินไป ทำให้มันกลิ้งกลับลงมาครั้งแล้วครั้งเล่า แม้มันจะเหนื่อยล้า แต่หินน้อยก็ไม่ยอมแพ้ มันกลิ้งขึ้นทีละน้อยวันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า บางครั้งเจอฝน บางครั้งเจอลมแรง แต่ทุกครั้งมันยังคงยืนหยัด ในที่สุดหินน้อยก็มาถึงยอดเขา เมื่อมันมองไปรอบๆ จึงพบว่าที่แท้ภูเขาใหญ่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เกิดจากหินเล็กๆ นับล้านก้อนที่รวมพลังกันอย่างอดทนและต่อเนื่อง หินน้อยจึงได้เรียนรู้ว่าความยิ่งใหญ่เกิดจากความพยายามทีละเล็กทีละน้อย และมันก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาใหญ่แห่งนี้ กดติดตามเพื่อรับฟังนิทานบันดาลพลังใจเรื่องต่อไป